สวัสดีครับ FC
วันนี้นะครับสาขาของเรานะครับมีกิจกรรมดีๆกับลูกค้านะครับ
เขาเบิ่งมาแล้วบ่ลูก
กับกระแสของภาพยนตร์
เป็นจังได
มีทีมนักแสดงนะครับ ที่ ขากันครับผม ฉากผีครับผม ทุกคนสามารถถ่ายภาพติดบรรยากาศในวันนี้ได้นะครับผม
เอ้าเบิ่งแล้วเป็นไงครับหนังคายอ้อเป็นไงครับ ซอยนั่นนะครับ ไม่หนังราคานี่บัดนี้
มีหยังอยากจะบอกถึงคนที่บ่ทันได้เบิ่งบ่ครับ
เอาเบิ่งแล้วบ่มีคำเว้าเลยครับบ่มีคำบรรยายเลย
เฝ้าเสือ อาจจะสั่นอย่าเฝ้าเสือเล่าเด้อสำหรับคนที่มาเบิ่งต้องพิสูจน์ด้วยตัวเจ้าของเองรีบเลยครับ
เอาค่ะ ไปเลยค่ะเบิ่งแล้ว
เป็นไงครับผมเป็นไง
เข้าใจง่ายนะคะ
เข้าใจง่าย มีฉากไหน
ประทับใจได้
ประทับใจจัก
พูดถึงมันกับประทับใจ แบบคนที่เข้าไปเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าสนใจแล้วเข้าไปในละครในบทละคร เออมันทำความเข้าใจนำตัวละครแล้วก็บทบาทแล้วก็อีหยังที่แบบว่าหลายๆอย่าง
เข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายแล้วก็เข้าใจก็สิเข้าใจในวงการหมอลำขึ้นมาอีกเป็นระดับ
มาจากไสคะเนี่ย
ขอนแก่นนี่แหละ
อุ้ย ถามความรู้สึกเป็นไงครับ เป็นไงเนาะครับ เบิ่งหนังมาแล้วเป็นไงเนาะครับ เบิ่งหนังมาแล้วเป็นไงเนาะครับ
โอ้หนังอ่ะค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่บ่ฮู้เรื่องนะครับเพราะว่า ผมหลับ
มาจากไสคะเนี่ย
ครับ
มาแต่ไสเนาะครับ
มาจากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำครับ ผมเพิ่งขึ้นมาจากกัน
เอาครับ
แม่น้ำโขงครับ
จากลุ่มแม่น้ำโขงเลย
ผมเพิ่งขึ้นมา
โอ้โหมาแต่พุ่นนะพี่น้อง คันผู้ใดสนใจรองเท้าก็ไปเอานำเน็กได้นะครับผม ข้างซ้ายข้างเดียว ไอ้ข้างเดียวข้างขวาบ่ให้
แสดงจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ลูกค้าท่านไหน
เอาเลยครับนี่คือโลตัสประตูน้ำขอนแก่นนะครับผม อ๋อนั่ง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  นั่ง เป็นไง
ถ่ายรูปหน่อยพี่ หล่อเลยพี่ โอ้โห หล่อจริงๆเลย ขอบคุณมากนะครับพี่
ได้เสีย
หล่อหลาย หล่อหลาย
เป็นไง ฮะ เห็นขอนแก่นแล้วเป็นจั่งใด
โอ้ หลายขอนแก่น อันเนี้ยมื้ออื่นเนี่ยอุดรนะ
อุดรเนาะ
อุดร
อุดรเฮาเนี่ยเป็นไง
อุดรมื้ออื่นมีเซอร์ไพรส์บอกเลย
นะ เออ มีเซอร์ไพรส์อีก อุดร
มื้ออื่นมีเซอร์ไพรส์เลย อุดรแม่น
บ้านเฮาเลย บ้านเฮา
อุดรมีเซอร์ไพรส์
อุดรมีเซอร์ไพรส์ครับ เดี๋ยวไปรายงานสดที่อุดรอีกครับ พรุ่งนี้
อุดรมื้ออื่นรอบบ่าย
รอบบ่าย
รอบบ่ายมื้ออื่น
ไปรอบบ่าย
รอบบ่าย รอบบ่าย เราจะไปเจอกันที่รอบบ่าย เบิ่งก่อนว่าคืนนี้สิเดินทางเลยบ่ หรือว่าจั่งใด เดี๋ยวจะรอถามโจก่อน โจอยากสิเฮ็ดอยู่นี่มันแล้วไปเลย ครับ เหมือนประมาณแบบว่าพบปะสังสรรค์กับ FC พบปะพูดคุยกับ FC เสร็จปุ๊บอะ เบิ่งก่อนว่าสิรับประทานข้าวที่ขอนแก่น หรือว่าสิยิงยาว
ยิงยาวไปกินนู่น
อันยิงยาวไปพุ่นกัน เดี๋ยวจะไปอยู่นอนกันอยู่แถวพุ่น
หนังสอดแจ้งอีกขึ้น <laughs> เบิ่งหนังสอดแจ้งกับลูกสาว
บ่ายโมงครับ มื้ออื่นบ่ายโมง
มื้ออื่นบ่ายโมงแล้ว
รอบบ่ายโมง
อ๋อ พรุ่งนี้บ่ายโมงนะ เจอกันนะครับผม
รอบบ่ายโมง
นี่คือบรรยากาศโลตัสประตูน้ำขอนแก่นครับ
สุดยอดเลย มาแต่เช้าเลย เบิ่งหนังคายอ้อแล้วเป็นจั่งใดครับ ถามตรงๆ ถามจริงๆ
ครับ ตอนนี้กำลังพบปะกับ FC เออ ต่อภาคสอง โอ้ย นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม สดๆ ที่ขอนแก่นครับผม เมเจอร์โลตัส พรุ่งนี้ตอนบ่ายนะครับผม ที่อุดรธานีมีเซอร์ไพรส์ครับผม นี่ก็คือคนที่เบิ่งออกมาแล้วแม่นบ่หรือว่าจังได๋นี่
แม่น คนเบิ่งออกมาแล้ว
โอ้ เดี๋ยวเหลือรอบนี้ก็จั่งสิเข้าไปแม่นบ่ หาแนวกินกันเนาะ ยังฮ้องท้องอยู่วะ โอเค FC ที่ออกมารอบว่างั้นนะครับผม หลังจากเบิ่งหนังจบแล้วก็ออกมา เป็นเสียงเดียวกันเลยครับผม ดีดี มันๆ ม่วนๆ ทั้งนั้นเลย
เรามา
สวัสดีค่ะ FC สดๆ จากบอสโจเซอร์ไพรส์อยู่โลตัส
เดี๋ยว
ประตูน้ำค่ะพี่น้อง
ขออนุญาตสัมภาษณ์ผู้จัดการ
โอ้ โทษ โทษ โทษ
หรือเห็นอะไรในภาพยนตร์คายอ้อ ซึ่งแบบว่าปกติแล้วก็หนังหลายๆ เรื่อง พอหนังคายอ้อมาแล้วรู้สึกว่าเห็นอีหยังกับหนังคายอ้อครับ
ว่าจากที่ไม่เคยเห็นลูกค้าจากที่อื่นเลยเป็นเด็กน้อยที่เราคาดว่าจะได้ดู กลับกลายเป็นว่าลูกค้าจากที่อื่น ผู้สูงอายุที่เราไม่เคยเจอ
อ๋อ ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าครับ กลับมาเบิ่งหนังอยู่โรงหนัง เด็กน้อยได้มาเบิ่งหนังอยู่อีกรอบหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกค้าใหม่ทั้งหมดเลย เฮ็ดให้ผมเลยว่า เออ แปลกใจดี คนบ้านเฮาสนับสนุนหนังอีสานเฮา ซึ่งเขาเบิ่งแล้วเขารู้ว่าเบิ่งแล้วมันแบบ เขาศรัทธาในสิ่งที่เขาเบิ่งเนาะ
ครูบาอาจารย์เนาะ
ครูบาอาจารย์ครับ เฮ็ดให้เขาเข้าถึงหนังเขา ตรงเนี้ยเฮ็ดให้เขาไปบอกต่อกับคนอื่นๆ
ครับ
เชิญชวนมาเบิ่งซ้ำกันครับ นี่คือสิ่งที่ผมเจอ เพราะว่าผมบางครั้งผมเจอลูกค้าคนหนึ่งอะซ้ำกัน เบิ่งกันสองรอบก็มี
โอ้
ตั้งแต่มื้อแรกอะครับ
ผู้จัดการครับผม
อันนี้ก็หน้าใหม่ๆ เรื่อยๆ เป็นกลุ่มครอบครัวครับมาหลาย พ่อแม่พาลูกมาเบิ่งหนัง โอ้โห เฮ็ดให้ทุกสิ่งที่บ่เคยเจอก็ได้เห็นเบิดทุกแนวครับ
แล้วก็ตั้งแต่ต้นปีมานี่ หนังอีสานนี่ถือว่าคึกคักบ่ครับ เพราะคายอ้อมา
ตั้งแต่ต้นปีมานี่ครับ คือเดือนแรกของสาขานี้ได้ดี เฮ็ดให้มีรายได้ที่สุด ตั้งแต่ที่สุดเลย
หมายถึงว่ามีรายได้ที่สุด หนังเรื่องคายอ้อ
ขนลุก ขนลุก ขนลุกเลยว่ะ
เรื่องนี้บ่ค่อยมีเกิดขึ้น แต่พอเป็นเรื่องนี้ปุ๊บ ลูกค้าที่เขาบ่เคยเบิ่งหนังเลยหลายปี เขากลับมาเบิ่งหนัง ไปเจอเขาคือเก่า
ถือว่าเป็นการตามแผนเลย ตามแผนนะ
ซอฟต์พาวเวอร์ครับ บางทีก็คือเฮ็ดให้คนกลับมาสนใจเบิ่งหนัง เข้าโรงหนังมากขึ้น เฮ็ดให้ธุรกิจไปต่อได้อีก ต่อยอดได้อีกครับตรงนี้
เศรษฐกิจ
คึกคักมากครับ ทุกวันนี้คือคึกคักมาก ลูกค้ามาทุกเวลา มาทุกวัน มาทุกรอบ บางทีทุก 1 ชั่วโมงมาตลอด รอบหนังนี่คือมันห่างกัน 2 ชั่วโมงก็ลูกค้าก็เดินทางเข้ามาเรื่อยๆ ครับ จากทุกที่เลย จากที่เราไม่เคยเจอเขา จากอยู่ไกลๆ 30-40 กิโล เขาต้องการติดตาม เขากลับมาดู
หนังคายอ้อนี่นะ
แม่นครับ
โอ้โห สุดยอด
ซึ่งส่วนมากลูกค้าที่นี่คือแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งหมดเลย
โอ้โห ประทับใจมาก
ใส่เสื้อที่มาฮู้เลยว่าแฟนคลับผู้ใด
แม่นแท้เลย
แม่นแท้เลย นะครับ คือสิ่งที่เจอตลอด สี่มื้อนี้มาเนี่ยคือเสื้อสีชมพูเต็มตลอดเลย
โอ้โห สุดยอดมากครับ ขอบคุณสำหรับผู้จัดการนะครับ สาขา
โลตัส
โลตัสประตูน้ำ
ประตูน้ำ
นะครับ
ขอนแก่น
ประทับใจครับ ขอให้ทะลุทะลวงกันไปอีกเหมือนพรุ่งนี้อีก
พรุ่งนี้อีกครับ พรุ่งนี้อีก พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งที่เพิ่ม
คาดว่าคนปกติวันเสาร์กับอาทิตย์นี่คือ
เสาร์อาทิตย์ปกติลูกค้าไม่เคยถึง 200 ที่นี่คายอ้อก็ตอนนี้ทะลุถึง 600 คนแล้วครับ
โอ้โห กี่คนนะ
600 ต่อวัน
600 คนต่อวัน
เป็นลูกค้าคายอ้อเกินครึ่งหนึ่ง เกือบ 80% ด้วย
โอ้โห
นี่คือลูกค้าของที่นี่เลยครับ เรื่องเดียวเลยคายอ้อ ที่เข้ามาวันนี้เนี่ยครับ
ขนลุกค่ะ
ฉะนั้นคืออยากจะฝากถึงแฟนคลับแฟนเพลงพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ยังไม่ได้ดูภาพยนตร์คายอ้อรีบเลยนะครับ แล้วผมขอพลังคือ 2 วันนี้นี่ วันเสาร์กับวันอาทิตย์นี่ คือมื้อนี้ล่ะ อยู่ใกล้บ้านท่าน โรงหนังวันนี้ไปเลยครับ ไปเลยครับ เพื่อจะไปแสดงพลังว่าคายอ้อนี่ ถ้ารอดจากเสาร์อาทิตย์ก็คือสามารถไปต่อได้
ไปต่อได้
ถ้าเบิดจากเสาร์อาทิตย์แล้ว กำลังมันสิอ่อนลง ย่านมันเป็นจังซั่น ถ้าพอกำลังอ่อนลงอีก โอ้โห มันไปบ่ได้เด้ ฉะนั้นคือเห็นแต่พี่น้องอวยพรมา คายอ้อ 100 ล้าน คายอ้อ 1,000 ล้าน ฉะนั้นคือต้องออกมาดูกันเยอะ
ต้องออกมาดูเยอะๆ
ต้องออกมาดูเยอะวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละ อัดเข้าไปเลยพี่น้องครับ เห็นบ่ เห็นไหม ถ้าเห็นกระแสโรงหนังเพิ่นก็ได้เพิ่มรอบเพิ่มโรงเห็นไหม แล้วเมื่อเช้าเต็มหมด
เต็มเลยเนาะ
บนเซ็นทรัลเต็มตั้งแต่ทุกรอบของ SF แล้วก็เมเจอร์อยู่ที่แฟรี่เต็มทุกรอบเหมือนกัน
เต็ม
มาที่นี่ก็พูดรอบเช้าแล้วเต็มมากนะคือกัน
เต็มหมดเลยครับ
นะเห็นว่ารอบเช้าคือเต็มหมด
รอบเช้าคือเต็มหมดเลย
โอ้โห
200 กว่าที่นั่งทุกที่นั่งเลย
โอ้โห
มาหมดเลย
สุดยอด
สุดยอด
แล้ววันอาทิตย์ปกติขึ้นนะ เสาร์อาทิตย์ขึ้นไหมครับ
ใช่ครับ ปกติคือเสาร์อาทิตย์ลูกค้าจะเยอะ เยอะมากๆตอนเช้า
ที่เลย สุดยอดครับ เอาขอพลังกันทุกคนครับ มีเพื่อนตามเพื่อน มีพี่ตามพี่ มีน้องตามน้องครับ กับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อครับ
สวัสดีครับ